สงกรานต์ที่ผ่านมานะผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก็ลุยงานรีโนเวทบ้านหลังนี้ทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการรวบรวมนะครับ คลิปงานรีโนเวทที่ผมทำสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ทั้ง สี่ วันเลย ก็จะเป็นวันที่ ห้าสิบหก จนถึง ห้าสิบเก้า นะครับ ใน เก้าสิบ วันที่ผม จะรีโนเวทบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นงานของชั้นล่างที่ผมเริ่มมาทำนะครับ ซึ่งภาพรวมตอนนี้เนี่ยก็จะเหลืออีกประมาณ สามสิบ วันนะครับสำหรับเวลาที่ผมจะ ทำงานรีโนเวทบ้านหลังนี้นะครับ ก็คิดว่า สามสิบ วันนี้ก็จะลุยเฉพาะชั้นล่างทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานภายนอกแล้วก็ภายในสำหรับชั้นล่างนะ ต้องบอกงานชั้นล่างจริงๆก็มีงานเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเดิมระบบไฟใหม่ทั้งหมดนะครับ งานฝ้า งานปูกระเบื้องห้องน้ำพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังคิดอยู่ว่า สามสิบ วันเนี่ยอาจจะไม่ทำได้เสร็จนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้มีทีมช่างอะไรมาช่วยนะครับ ดังนั้นผมจะเลือกนะฮะงานที่จำเป็นก่อนแล้วนะครับ จะทำในส่วนที่ผมซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวติดตั้งประตูนะครับ พวก อุปกรณ์เกี่ยวกับ บานซิงค์ใต้ชั้นอะไรพวกนี้นะครับ ที่จะทำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ จะเห็นว่าผมก็เริ่มทำงานฉาบนะครับ ในส่วนของผนังที่ผมได้ปิดไว้ ตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับ เพราะตรงนี้ผมต้องการที่จะปิดช่องให้มันเป็นผนังเรียบๆเลยนะครับ แล้วให้มีประตูเข้าบ้านเนี่ยแค่จุดเดียวเท่านั้น อย่างที่ผมได้อธิบายไปในตอนก่อนๆหน้านี้นะครับ ซึ่งการฉาบตรงนี้จะฉาบได้ไม่ยากนะครับ ทั้งภายนอกภายในเนี่ยเรามีการเผื่อระยะ ของความหนาปูนฉาบไว้แล้วตอนที่เราก่อนะครับ ดังนั้นเราจะป้ายเนื้อปูนไปให้เต็มพื้นที่นะครับ จากนั้นเราก็จะปาดด้วยตัวไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันเรียบๆให้เสมอกับแนวของตัวผนังโดยรอบนะครับ แล้วก็ปั่นหน้าปูนนะครับ โดยการใช้เกียงนะครับ ปั่นให้มันทั่ว จากนั้นนะครับเราก็จะลงฟอง ลงฟองเสร็จก็ใช้เป็นไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ไล่ปัด ให้มันเรียบเท่านี้เองนะครับ เราก็จะสามารถฉาบผนังทั้งสองด้านนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็จะทิ้งไว้นะครับ ให้ตัวผนังเนี่ยแห้งสักอย่างน้อยนะครับ อ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสีกันอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ผมฉาบเสร็จก็ทิ้งไว้เลยนะ จะทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพื่อที่จะมาทำสีอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกต้องบอกว่าในช่วงสงกรานต์นี้ฝนก็ตกลงมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ ที่จะทำให้ฝนให้ให้ผมเนี่ยสามารถตรวจสอบหลังคาได้ เพราะว่าตอนที่ช่างเขามาทำหลังคาให้นะครับ เขาไม่ได้มีการฉีดน้ำหรือว่า ทดสอบนะครับ ว่าหลังคาที่ติดตั้งไปเนี่ยมันมีจุดรั่ว หรือว่า มีในส่วนของปัญหาหลังคาเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็เลยถือโอกาสนี้ที่ฝนตกนะครับ ก็ถือว่าตกหนักอยู่พอสมควรนะ ก็เลยขึ้นไปนะบริเวณใต้หลังคาแล้วก็ตรวจสอบ สภาพหลังคาที่เราได้ติดตั้งไปทั้งหมดเลยนะ แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตั้งหลังคาเนี่ยควรคุยกับช่างตั้งแต่เริ่มเลยว่า หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยควรตรวจสอบเรื่องของน้ำรั่วให้ด้วยอย่างของผมเนี่ยเจอปัญหาจุดหนึ่งครับมีกระเบื้องแตกเห็นไหมครับ มาเป็นรอยร้าวตรงนี้นะ อาจจะเกิดจากการเดินเหยียบหรือว่ายิงสกรูแรงเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อดีก็คือมันยังไม่มีการหยดของน้ำนะ แต่มันเป็นรอยซึมของตัวน้ำเนี่ยเข้ามาเท่านั้น ตรงนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะแจ้งช่างให้ช่างเขามา ดูแล้วก็แก้ไขให้นะครับ แต่อีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือระบบของตัวหลังคาเก่าที่เป็นเมทัลชีตนะครับ ที่มีส่วนหนึ่งของหลังคานะมันมีน้ำรั่วลงมา หลายจุดอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ต้องแก้แก้ไขนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของฝ้าเองเนี่ยมันก็จะมีรอยน้ำรั่วซึมลงมา มันจะเป็นคราบตะไคร่ราดำพวกนี้นะครับ ผมก็ทำการตัดเลยนะครับ เพื่อที่จะดูจุดที่มาของน้ำนะครับ ต้นตอของน้ำเนี่ยว่ามันมาได้อย่างไรนะครับ ก็พยายามที่จะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ของตัวหลังคาเองด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นบางจุดนะครับ ที่รู้ต้นตอสาเหตุที่น้ำเนี่ยมันรั่วซึมลงไปได้อย่างไรนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาแก้ปัญหา กันอีกทีนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่แก้นะครับ เราทำฝ้าไปสุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่จบงานนะครับ ดังนั้นเราต้องแก้ต้นตอของปัญหาเรื่องหลังคาก่อนนะครับ งานหลังคาถือว่าเป็นงานอีกหนึ่งงานที่สำคัญนะครับ ต้องจัดการให้เสร็จก่อนที่จะทำอะไรภายในอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขอะไรอย่างไรได้บ้างนะครับ ในตอนถัดๆไปครับ งานถัดมานะครับ ผมก็จะเลือกนะครับในส่วนงานที่ผมมีวัสดุอยู่แล้วนะ ต้องบอกว่าในงานชั้นล่างเนี่ยถัดๆไปเนี่ยจะเห็นว่าผมจะพยายามทำในส่วนที่ผมมีวัสดุอยู่แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยากซื้อวัสดุมาใหม่ ผมจะพยายามใช้วัสดุที่ซื้อมาแล้วครับ ให้มันหมดก่อน ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าหน้างานบางอย่างเนี่ยมันจะอาจจะดูขัดขัดขั้นตอนไปบ้าง อย่างเช่นว่า เอ๊ะทำไมไม่เดินไฟก่อน ไม่ไม่ทำตรงนู้นก่อน ไม่ทาสีก่อน แล้วก็ค่อยมาทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเลือกทำในส่วนที่ผมมีวัสดุอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ลองดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าขั้นตอนหรือว่า วิธีการอาจจะไม่ได้ตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวอ่างล้างหน้าเก่านะครับ ที่ แต่เดิมเนี่ยมันก็จะมีที่บานซิงค์ปิด ปิดประตูใต้เคาน์เตอร์ของอ่างล้างหน้าตรงนี้อยู่นะครับ แต่มันโดนปลวกกินจนผุพังเลย ผมก็มีการปรับปรุงนะครับ มีการทาสีด้านใต้ปูกระเบื้องใหม่ แล้วก็ติดตั้งตัวบานซิงค์ที่เป็น พี วี ซี เนี่ยเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้จะทนชื้นทนปลวกได้นะ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้ แต่ขนาดเนี่ยมันจะไม่ได้พอดีเหมือนของเก่านะครับ เราก็เลยต้องมีการมาปรับปรุงเพิ่มเติม อย่างเช่นด้านข้างเองผมก็หากระเบื้องที่สีใกล้เคียงกันนะครับ มาติดเข้าไปมันก็จะได้ลักษณะออกมาอยู่สักประมาณนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ใช้งบประมาณไปอยู่ประมาณ ห้าพัน นะ รวมตัว อ่างล้างหน้าวางบนด้วยนะ ผมเปลี่ยนจากที่ฝังนะครับมาเป็นวางบน แล้วก็รวมตัว บานซิงค์ด้านใต้ด้วย งานถัดมาครับก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวประตูหลังบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามันผุพังหมดแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมเช็คสภาพของตัว วงกบอะครับ ผมก็ดูเฉพาะด้านบนนะ ไม่ได้ดูด้านล่างตรงตรงตีนของวงกบเนาะ ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เลยไม่ได้สั่งตัวเป็นวงกบมาเปลี่ยนนะครับ แต่พอมาเช็คจริงๆตรงหน้างานเนี่ยโหต้องบอกว่าโดนปลวกกินทั้ง ไปเยอะเลยนะ ด้านใต้เนี่ยคือเป็นโพรงเลยครับ ผมก็เลยเลือกวิธีการแก้ไข จากหน้างานเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือควรที่จะเปลี่ยนวงกบนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่น่าจะดีที่สุดนะ แต่ผมเลือกโดยการจะใช้เป็นปูนเนี่ยอัดเข้าไปในรูที่มันเป็นโพรงนะครับ เพราะว่าด้านบนน่ะมันยังแข็งแรงแล้วก็เป็นไม้ที่ตันอยู่ครับ มันจะเสียเฉพาะด้านล่างตรงนี้แหละนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นใช้ปูนเนี่ยอัดเข้าไป ซึ่งมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ เผื่อท่านใดจำเป็นจะต้องใช้แบบนี้จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้โดยปูนที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นปูนที่ผสมปูนหนึ่งส่วนทรายหนึ่งส่วน แล้วก็ปูนกาวนี่ที่ที่ปูกระเบื้องอีกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็มาใช้อัดเข้าไปตรงเนี้ยมันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยึดติดได้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ทาสีนะครับ ทั้งปูนแล้วก็ตัววงกบของเรา มันก็ทำให้วงกบเนี่ยดูดูดีขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ ผมคิดว่าหลายๆปีเลยนะครับ ไม่น่าจะแตกอะไรนะ เพราะว่าตรงนี้เราก็แค่เปิดปิดประตูเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็สามารถติดตั้งตัวประตูเข้าไปได้เลย ซึ่งประตูที่ผมใช้ก็จะเป็นประตู ยู พี วี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นของ Polywood ข้อดีก็คืออย่างที่บอกเลยครับ ทนปลวกแล้วก็ทนชื้นได้ เพราะโซนตรงนี้ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันโดนฝนด้วยนะครับ โดนฝนไหลมาโดนตลอดเลยนะครับ ดังนั้นก็ควรเลือกวัสดุที่มันทนชื้นทนฝนทนปลวกได้ วิธีการติดตั้งนะครับ ตัวประตูจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยากนะ เพราะผมเคยทำคลิปแนะนำไปหลายครั้งแล้วนะ ก็คือขั้นแรกเลยก็คือต้องพยายามเอาตัวประตูเนี่ยใส่เข้าไปในวงกบอันเก่าให้ได้นะ ถ้าเรากรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนวงกบนะครับ ตัดนะครับทั้งด้านทั้งด้านแนวกว้างหรือว่าแนวสูงด้วยนะครับ ตรงนี้เราต้องวัดให้หมดนะครับ จากนั้นก็ทำการบากในส่วนของตัวบานพับที่จะใส่กับตัวประตูนะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งณตำแหน่งเดิมได้เลยนะ ขั้นตอนจริงๆก็ไม่ได้ยาก แต่จะเห็นว่าอุปกรณ์เนี่ยจริงๆมันก็ต้องมีอยู่พอสมควรนะครับในการใช้งานนะ ซึ่งถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือช่างนะ เราสามารถใช้เป็นอุปกรณ์ทั่วไปที่ราคาไม่แพงอย่างเช่นเป็นสิ่วไม้ทั่วๆไปเนี่ยครับ ก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ถ้ามีเป็นเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกมันจะทำให้ติดตั้งได้รวดเร็วเท่านั้นเองนะครับผม แต่การขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับประยุกต์ในการติดตั้งได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กดัดเก่านะครับ ที่ผมถอดออกมาเนี่ยจะเห็นว่าสภาพมันก็ผุพังบริเวณด้านตัวตัวด้านปลายด้านล่างที่ติดกับพื้นนะครับ ตรงนี้ก็ผุเป็นสนิมกินนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกใช้วิธีการซ่อมแซมเอานะครับ เพราะไม่อยากไปสั่งใหม่หรือว่าทำใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเน้นแบบซ่อมแซมให้มันใช้งานได้ ก็จะตัดในส่วนที่มันผุออก แล้วก็ไปหาเหล็กขนาดเดียวกันนะครับ มาเชื่อมติดเข้าไปนะครับ เพื่อทดแทนส่วนที่มันผุพังก็สามารถนำกลับมาใช้งานได้นะ ส่วนอื่นๆของวงเหล็กดัดนะครับ ที่เป็นเหล็กดัดประตูเนี่ย ตรงนี้เราก็แค่ทาสีก็สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็เอานำไปติดตั้งได้นะครับ จะเห็นว่าส่วน ในการปรับปรุงเนี่ยผมก็จะเน้นใช้ของเก่าก่อนที่มันพอที่จะใช้ได้ ถ้าอันไหนที่มันแบบไม่เสียหายมากมายจริงๆ หรือว่าเราไม่ต้องการเปลี่ยนจริงๆเนี่ยผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ จะมีแค่บางส่วนที่จะนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างเช่นพวกประตูอะไรพวกนี้เพราะว่าตอนแรกเลยเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้ของเก่านะครับ ของเก่าเนี่ยก็คือทิ้งไปหมดเลยนะครับ ถัดมาก็จะมีในส่วนงานที่ปรับปรุงอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเคาน์เตอร์อ่างล้างจานตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็โดนปลวกกินยับเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำการปรับปรุงแล้วก็ใช้เซตของตัวบานซิงค์รวมถึงพวกประตูลิ้นชักนะครับ ของโพลีวูดเหมือนกันนะนี่ผมซื้อมาเซตเดียวกันตอนที่ซื้อประตูเลย เพราะว่าเราไปที่ร้านนะครับเขาจะมีให้เลือกทั้งตัวประตูนะครับ บานตัวบานใต้ซิงค์พวกนี้รวมถึงไอ้ตัวชั้นแขวนอะไรพวกนี้มีเลือกหมดเลยตอนแรกผมก็กะว่าจะเอามาใช้ด้วยแต่ว่างบไม่พอนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอามานะครับ ในงานนี้ผมก็เลยแค่ติดตั้งตัวบานซิงค์เนี่ยกลับเข้าไปใหม่ ก็จะเห็นว่าสภาพเนี่ยก็กลับมาดูดี แล้วก็ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับแบบนี้เลยต้องบอกว่างานในสี่วันนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเอาจริงก็สำหรับผมเองเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะสำหรับการทำงานด้วยด้วยตัวเองนะครับ ด้วยคนเดียวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ เหลืออีกสามสิบวันว่าสุดท้ายแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ทำเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ